ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า เรามาถึงวันจันทร์เดือนพฤศจิกายน แล้ว เราก็มาฟังพระวรสารจากนักบุญลูกา ที่บรรยายให้เห็นภาพ คือพระเยซูเจ้า มองเห็นคนมั่งมีกำลังใส่เงินถวายลงในตู้ทาน เห็นหญิงม่ายยากจนคนหนึ่งใส่เหรียญทองแดงสองเหรียญลงในตู้ทานด้วย จึงตรัสว่าเราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า หญิงม่ายยากจนคนนี้ทำทานมากกว่าทุกคน ใช่ครับการทำทานก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของเรา ไม่มากก็น้อย หรือบางทีก็ทำด้วยความจำใจก็มี แต่ว่าส่วนมากเราก็ให้ ในส่วนที่ บางทีก็เหลือ จากสิ่งที่เรามี คำนวณแล้วก็บอกโอ้อันนี้มันเหลือนิดเดียวมันเรายังมีอยู่เราก็เลยให้ส่วนหนึ่งไป ก็ ในวันนั้นที่เราเห็นพระเยซูเจ้าไปนั่งในพระวิหารนั้น เราก็จะเห็นว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของ วิหารที่สงวนไว้สำหรับสตรีหรือผู้หญิงนี่นะครับ ที่นั่นก็จะมีตู้เก็บทานอยู่สิบสามตู้ ผู้ที่มาสวดหรือแสวงบุญก็จะใส่เงินลงไป ที่จะต้องใส่ตู้ทานเยอะแยะอย่างนี้ก็ อยากให้พี่น้องได้เห็นว่าสมัยก่อนเนี่ย วัดที่สร้างขึ้นมา ก็ต้องการ วัตถุปัจจัย จะเป็นการเลี้ยงดูพระสงฆ์ จะเป็นการ ต้องซื้อแม้กระทั่งฟืน มาสำหรับเผาเครื่องบูชา แล้วก็ภาชนะต่างๆก็ต้องมีใช้มีสอยอยู่ตลอดเวลา และพระเยซูเจ้าก็มานั่งสังเกตดูบุคคลที่ ผ่านไปมาแล้วก็หยอดเงินลงไปเนี่ย ก็ถ้าดูจากภายนอกก็จะเห็น หลายคนที่ร่ำรวยแต่งตัวดีแล้วก็ใส่เงินเข้าไปในกระป๋องในตู้ทานเนี่ยบางทีอาจจะมากหน่อย แต่ว่าสิ่งที่พระเยซูเจ้าประทับใจในแล้วก็อยากจะบอกกับพี่น้องในวันนี้ก็คือ การที่สตรีคนหนึ่งเอาเงินเหรียญทองแดงแค่สองเหรียญหย่อนลงไป หลายคนก็คงจะมองด้วยด้วยการดูถูกดูแคลน แต่พระเยซูเจ้ามองเห็นใจของเขา แล้วก็บอกว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่มีน้ำใจประเสริฐ พี่น้องครับ สิ่งที่ประเสริฐที่สุดก็คือ สิ่งที่เราให้ ด้วยความรัก และอย่างลับๆ ไม่ประกาศ ไม่โพลธนา อย่างที่พระองค์เคยบอกว่า เวลาทำบุญอย่าให้มือซ้ายเนี่ยได้ทราบว่ามือขวาทำอะไร หรือมือขวาอย่าได้รู้เลยว่ามือซ้ายทำอะไร นี่หมายความว่าเราทำด้วยน้ำใสใจจริง และ ไม่เห็นแก่ใคร และไม่โอ้อวด เราให้ อะไรแก่พระที่ประเสริฐที่สุด พี่น้อง คงไม่ใช่เงินทองแน่ เราก็มีหลายอย่างที่ถวายแก่พระได้ เช่น ถวายเวลาแก่พระ ถวายความสามารถ ความถนัดของเรา กลุ่มของเราก็จะมี บี อี ซี ที่ เราก็สามารถถวายเวลาของเข้าประชุมกลุ่ม บี อี ซี หรือประชุมพลมารี ประชุมดินเซนเดอร์ปอล หรือแม้กระทั่งไปเยี่ยมเยียนคนป่วย คนชรานี่นะครับ เราถวายแก่พระได้ ก็เป็นสิ่งที่ดีอย่างหนึ่ง เราให้แค่สิ่งที่เรามี หรือสิ่งที่เราเป็น ก็ เป็นสิ่งที่ดีที่สุดอย่างหนึ่งนะครับ พี่น้อง จะต้องเข้าใจว่า ถ้าหากเราให้ตัวเอง ก็เป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุด และเราก็ทำทุกอย่าง เพื่อ ให้เราเนี่ยอยู่ได้ และให้ทำต่อไป คือช่วยเหลือคนอื่นต่อไป เมื่อตัวเองเป็นของขวัญแก่พระแล้ว ก็เป็นของที่มีค่าที่สุดสำหรับคนอื่นด้วย ดังนั้นเราจึงต้องมาตระหนักให้ดีว่า ชีวิตของเรา แยกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งที่เราเป็นเรามีเนี่ย ก็เป็นส่วนที่สำคัญ และส่วนที่สองที่เราจะต้องให้คนอื่นเนี่ย เราก็ให้ด้วยน้ำใสใจจริง และไม่ใช่ให้แต่เฉพาะสิ่งของ แต่ให้ใจของเราแก่เขาด้วยนะครับ พี่น้อง ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์